ปัจจุบันนะครับก็ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งรัฐมนตรีนะครับภายใต้การนำของ นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับและท่านนายกรัฐมนตรี ก็ได้แถลงนโยบายนะครับต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 12 ถึง 13 กันยายน 67 นะครับ นโยบายรัฐบาล นะครับ ด้านการศึกษาได้ความสำคัญกับการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับโดยจะส่งเสริม เร่งส่งเสริมผลักดันให้เกิดการพัฒนาคนไทยทุกช่วงวัยอย่างเต็มกำลัง และความสามารถนะครับโดยมุ่งเน้น การดำเนินการตามนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและพลิกฟื้นปัญหา และความท้าทายด้านการศึกษาเพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป ทั้งนี้ในการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติของกระทรวงศึกษาธิการ ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพ.ศ. 2546 มาตรา 12 นะครับกระทรวงศึกษาธิการ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและกำหนดนโยบาย เป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ ของงานในกระทรวงศึกษาธิการให้สอดคล้องกับนโยบายที่คณะรัฐมนตรี แถลงต่อไว้ต่อรัฐสภา นะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะมีรัฐมนตรีช่วยนะครับในการช่วยการดำเนินการนะครับ รัฐมนตรีก็ถือโอกาสนะครับดำเนินการตามระเบียบกฎหมาย นะครับจากนโยบายด้านการศึกษานะครับสรุปคร่าวๆนะครับที่ปรากฏตามแผนภาพก็คือส่งเสริม การเกิดและเติบโตอย่างมีคุณภาพของเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมนะครับจะมีคำว่าเท่าเทียมนะครับที่เป็นจุดไฮไลท์ของนโยบายรัฐบาล และก็เด็กไทยนะครับเข้าถึงศูนย์ดูแลปฐมวัย ที่มีมาตรฐานนะครับก็จะมีในส่วนของ องค์การปกครองท้องถิ่นและคณะอนุบาลของเรานะครับ ได้เรียนหนังสือให้มีความสำคัญในการพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล 3. ส่งเสริมการปลดล็อกศักยภาพด้านการศิลปะวัฒนธรรมและกีฬานะครับ 4. พัฒนาระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่นทั้งในระบบนอกระบบตามอัธยาศัย และการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยเข้ามาสนับสนุน ตอบโจทย์ศักยภาพผู้เรียนลดภาระและความเหลื่อมล้ำให้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ 5. ส่งเสริม การเรียนสอน2ภาษาโดยใช้ AI นะครับ 6. เน้นการสอนที่ใช้และ ประโยชน์ชีวิตจริงเพื่อสร้างรายได้นะครับ Learn to Earn นะครับซึ่งก็เหมือนกับนโยบายเก่าอยู่แล้ว นะครับ 7. ส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างรัฐองค์การปกครองท้องถิ่นและภาคเอกชนในอาณาจักร ในการจัดการศึกษาทุกระดับสิ่งนี้เราก็ดำเนินการแล้วด้วยนะครับในที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นนโยบายที่ต้องดำเนินการต่อ 8. เฟ้นหาและช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาเราก็ได้ดำเนินการช่วยกันทำอยู่ในการดำเนินการนะครับเราต้องทำต่อไปนะครับ 9. ส่งเสริมการปฏิรูประบบอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา เพื่อตอบสนองต่อความต้องการแรงงานในอนาคตรองรับการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning นะครับโอเคนะครับหน้าต่อไปครับ ครับก็มาสู่นโยบาย นะครับก็คงเป็นนโยบายเดิมนะครับก็คือเรียนดีมีความสุข การศึกษา แบ่งเป็นสองขานะครับการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและการศึกษาเพื่อความมั่นคงในชีวิตนะครับที่เรารู้อยู่แล้วก็คือ เด็กนี่มีความเป็นเลิศเราก็พยายามส่งเสริม นะครับให้เข้าไป ในการดำเนินการส่วนเด็กที่ อาจจะไม่มีความพร้อมนะครับเราก็ต้องช่วยกันทำไงให้การศึกษา เป็นเพื่อความมั่นคงชีวิตของน้องๆเด็กนักเรียนต่างๆนะครับโดยมิติในการทำงาน นะครับของเดิมเราและปัจจุบันที่เราจะต้องเดินกันต่อก็คือลดภาระครูและบุคลากรศึกษา และก็ลดนักเรียนและผู้ปกครองนะครับ ซึ่ง ลดภาระครูและบุคลากรศึกษานะครับก็คือปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรศึกษา นะครับโดยลดขั้นตอนมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเราดำเนินการแล้ว นะครับแต่ผมเชื่อว่ามันยังมีสิ่งต่างๆที่เราต้องดำเนินการต่อ นะครับก็คงต้องฝากทุกๆหน่วยนะครับโดยเฉพาะกสเป็นหลัก นะครับในการที่จะช่วยกันในการปรับ การประเมินนะครับให้มีคุณภาพมากขึ้นทำไงจะลดภาระมากขึ้นนะครับส่วนที่สอง ก็ครูบุคลากรการศึกษาคืนถิ่น นะครับโดยโยกย้ายกลับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใสไม่มีการซื้อขายตำแหน่งนะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าเราช่วยกันทำออกมาดีแม้อาจจะมีข่าวบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็พยายามช่วยกัน ในการแก้ไขนะครับก็ฝากผู้บริหารทุกๆส่วนและทุกๆส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับอย่าเชื่อ ว่ามีใครที่จะ สามารถช่วยได้ โดยที่ท่านไม่มี ความพร้อมไม่ว่าจะเรื่องวิชานะ หรือในเรื่องนะครับไปเรียกรับกันนะท่านอย่าให้เด็ดขาดหากพบข่าวอะไรต่างๆขอให้กรุณาแจ้งผมรัฐมนตรีช่วย หรือผู้บังคับบัญชาของท่านนะครับในการที่ดำเนินการ นะครับส่วนเรื่องที่3ก็คือแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรศึกษา นะครับผมเชื่อมั่นนะครับว่าเรามีการดำเนินการมาค่อนข้างถูกทางแล้ว โดยเฉพาะเราเริ่ม จากการที่มีการจัดอบรมนะครับโดยโค้ชหนุ่มนะครับมาจัดมา ในการดำเนินการนะครับแล้วเราก็ดำเนินการทุกภาคส่วน มีความเข้มแข็งกันนะครับโดยเฉพาะมิติของสพฐ ที่ดำเนินการก็มีความเข้มแข็งเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางสพฐ นะครับก็อยากให้ทำต่อนะครับเรายังแค่นี้ ผมว่ายังทำได้ดีกว่านี้นะครับก็อยากให้พวกเราเพิ่มความเข้มในการดำเนินการ ประการต่อไปก็คือจัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการนะครับเราก็คงช่วยกัน คงปฏิเสธไม่ได้นะครับสกสคจะต้องเป็นหน่วยงานหลัก นะครับในการที่จะต้องมาช่วยกันดูว่าจะมีสวัสดิการอะไรต่างๆที่มาให้กับเพื่อนครูและผู้อุปกรณ์การศึกษาของเรา นะครับก็คงดำเนินการนะครับหลังจากแถลงนโยบายแล้วก็คงจะมีโครงการอะไร ออกมาให้ เพื่อนครูและบุคลากรการศึกษานะครับ ได้รับทราบ ตลอดจนข้าราชการด้วยนะครับในการรับทราบ ที่จะได้รับสวัสดิการในต่างๆนะครับ ส่วนอุปกรณ์การสอนนะครับ เราก็พยายามช่วยกันนะครับ ในการที่จะจัดหาเข้ามา สิ่งต่อไปก็คงเป็นเรื่องยกครูเวรนะครับ ก็เราถือกันว่าชีวิตความปลอดภัยและครู ผมยืนยัน นะครับ ว่าเราจะต้องดำรงนโยบายที่ต่อไปก็คือยกเลิกครูเวร จะพยายามต่อสู้นะครับ ไม่ให้ ครูจะต้องกลับเข้าไป อยู่เวรเหมือนเดิม นะครับ ส่วนอีกต่อไปก็คือในเรื่องการจัดหาและการภารโรงนะครับ เราก็ดำเนินการแล้ว เราคิดว่าในปีงบประมาณต่อไปนะครับ เราก็ต้องดำเนินการต่อ เพราะในกรอบของครม.ที่อนุมัติมานะครับ ภายใต้เงื่อนไขก็คือจะต้องมีการประเมิน นะครับ จริงๆเราขอ3 ปี นะครับ แต่ว่าทางครม.ไม่ได้อนุมัตินะครับ ให้ตลอด3 ปีนะครับ ก็คือประเมินก็ฝากผู้บริหารงานที่เกี่ยวข้องให้มีการประเมินนะครับ คุณภาพและการภารโรงเนี่ยเมื่อกันยาสิ้นกันยาเนี่ยนะครับ ในการดำเนินการให้มีผลในการประเมินนะครับ ว่ามีประโยชน์อย่างไรช่วยอย่างไร มีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ ต่อไปก็คงเป็นเรื่องปรับลดภาระงานที่ไม่จำเป็นหรือซ้ำซ้อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงาน นะครับ ได้มีการปรับแล้ว แต่ผมเชื่อว่ายังไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าจากที่ดู ข้อมูลที่รับรู้นะครับ ก็ยังมีการเรียกร้องอยู่ว่ายังมีงานหลายๆอย่าง นะครับ ที่ยังมีความซ้ำซ้อนอยู่ นะครับ ที่จำเป็นนะครับ จะต้องมาดำเนินการนะครับ ก็ฝากทุกแรงงานนะครับ โดยเฉพาะสพฐ.นะครับ ที่เป็นหน่วยงานใหญ่นะครับ อาจจะมีการรายงานหลายๆแบบนะครับ ก็คือ1จากหน่วยหลักของเราเอง2จากหน่วยงานภายนอกที่มาขอความร่วมมือ นะครับ ในการดำเนินการ และก็3ก็คือหน่วยงานระดับเขตนี่ต่างๆ ในการดำเนินการนะครับ ในการจังหวัดอีกต่างๆ ลองดูมิตินะครับ ในการรายงานว่าทำยังไงที่จะยุบการรายงานมา รายงานตัวเดียวแล้วสามารถ จะ ไปรายงานต่อหน่วยอื่นๆได้ โดยในการรายงานข่าวเดียว นะครับ อีกเรื่องต่อไปก็คงเป็นเรื่องการจ้างครูผู้ช่วยเป็นกรณีพิเศษนะครับ ก็คงต้องขอบคุณไม่ว่าสพฐ.หรืออาชีวะนะครับ ในการดำเนินการนะครับ เรามาช่วยกันเติมเต็ม นะครับ หากกำลังหลักของเรานะครับ การสอบบรรจุไม่ทัน นะครับ มีภาระงานเยอะเราจำเป็นต้องจ้างครูพิเศษเป็นกรณีพิเศษนะครับ ก็ให้เป็นนโยบาย ในการทำงานนะครับ ส่วนอีกขาหนึ่งก็คือลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองนะครับ ก็คงยืนยันในสิ่งเดิมนะครับ ก็คือเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime นะครับ แล้วก็เรียนฟรีมีงานทำนะครับ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง นะครับ ซึ่งเราอยู่ในระหว่างในการจัดทำระบบแพลตฟอร์มในการเรียนรู้โดยผู้เรียน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษา อันนี้ก็คือทำในภาพรวมของกระทรวง นะครับ แต่มีมิติอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดำเนินการเพิ่มเติมนะครับ ก็คือดูในเรื่องของระเบียบกฎหมาย ในการดำเนินการนะครับ ว่าทำอย่างไร นะครับที่กระทรวงนะครับจะเป็นหน่วยทางการศึกษาได้ตรงนั้นจะได้ออกมารองรับ กับในเรื่องการที่เราจะทำแพลตฟอร์มในระดับกระทรวงนะครับปัจจุบันนี้เรา ไปแปะอยู่กับสกร นะครับที่ไปแปะอยู่กับสกรในการดำเนินการนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ที่เป็นแนวทางของรัฐมนตรีนะครับอยากฝากไปยังหน่วยงานการศึกษา หลักๆนะครับไม่ว่าจะสพฐหรือชีวะต่างๆนะครับก็คือไอ้ที่แบบนี้ทำแล้ว นะครับทำอะไรท่านจะมีวิธีการ ในการที่ก็จะให้เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆสามารถเรียน onsite ออนไลน์ นะครับทำไมที่จะ เป็นลักษณะคู่ขนานได้ไหมอย่างไรนะครับลองไปคิดต่อยอดกันในการดำเนินการ ครับเรื่องต่อไปนะครับก็คือ1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพนะครับนั่นก่อนผมเข้ามาดำเนินการ นะครับแต่ปัจจุบันนี้เรามีการดำเนินการแล้วก็ครับ1อำเภอนะครับผมอยากจะฟังมันว่าอย่างน้อย1โรงเรียนคุณภาพ ถ้าสามารถทำเต็มได้ทุกโรงเรียนได้ นะครับก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับใน step แรกเราก็คือทำ1โรงเรียนคุณภาพ อันที่3นะครับก็คือระบบแนะแนวการเรียน coaching และเป้าหมายชีวิตเราก็มีการดำเนินการอยู่แล้วแต่ผมคิดว่ายังไม่เพียงพอนะครับเราต้องเพิ่มความเข้ม แล้วก็จริงจังนะครับแล้วก็ศึกษาและคิดวิเคราะห์สิ่งที่เราทำ นะครับยังมีสิ่งใด ที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับเราต้องพัฒนากันอย่างต่อเนื่อง ส่วนต่อไปก็คือในเรื่องการจัดทำระบบวัดผลการรับรองมาตรฐานวิชาชีพ นะครับ Skill Certificate ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อประกัน ไอ้ตรงนี้นะครับผมว่ายัง เรายังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับเราทำกันแล้วนะครับแต่เราจะต้องไปต่ออีกนะครับ ก็ฝากพวกเรานะครับช่วยในการดำเนินการ ส่วนเรื่องต่อไปก็คือการจัดทำระบบวัดผล ที่ระดับการศึกษาและประเมินผลการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียน ที่มีความสามารถเป็นเลิศไม่ต้องเสียเวลาในระบบประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับอันนี้ก็ยังไม่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเราต้องเพิ่มความเร็วความเข้มในการที่ต้อง ในการดำเนินการนะครับ ส่วนต่อไปก็คือมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำนะครับ Learn to Earn อันนี้เราก็มีการดำเนินการนะครับ โดยเฉพาะสพฐ.อาชีวะนะครับมีการขับเคลื่อนได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับแต่ก็อยากให้เพิ่มความเข้มในการดำเนินการ ต่อไปก็คือในเรื่องอาหารกลางวันโรงเรียนขยายโอกาสนะครับอันนี้ก็คือเราได้รับความ กรุณานะครับจากท่านรัฐบาลครั้งที่แล้วท่านโดยภายใต้การนำของนายก เศรษฐานะครับตอนนี้เราก็ต้องมีการดำเนินการนะครับลองติดตามผลการประเมิน นะครับวัดดูว่าอาหารกลางวันเป็นไปโดย ทั่วถึงไหมมีคุณภาพไหมและคุณภาพของเด็กนะครับวัดว่ามันมีคุณภาพ เป็นไปตามนี้ไหมนะครับเพื่อเราจะได้ดำเนินการในการที่ดำเนินการโครงการ อาหารกลางวันโรงเรียนขยายโอกาสอย่างต่อเนื่องต่อไป ต่อไปก็คือในเรื่องของสุขาดีมีความสุขนะครับ เรื่องนี้ก็ ต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยนะครับมีการดำเนินการขับเคลื่อนตอนนี้ผมเชื่อว่าเราดำเนินการได้ประมาณ 90% แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานศึกษาหรือที่ทำงานนะครับมีการขับเคลื่อนกัน โดยเฉพาะมิติของสพฐ.นะครับก็จะเห็นในเชิง ประจักษ์มาก นะครับเพราะว่าผมได้มีโอกาสเข้าไป ได้เห็นแล้วก็มีการเผยแพร่ไปในสื่อออนไลน์ต่างๆไม่ว่าใน TikTok หรือ YouTube นะครับมีการทำนะครับโดยให้ แต่ละสถานที่สถานศึกษานะครับมีการนำเสนอว่าตัวเองทำอะไรต่างๆในการดำเนินการ นะครับ แต่ในหน่วยงานอื่นนะครับผมอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับทุกๆหน่วยนะครับไม่ได้มีการดำเนินการในเรื่องของสุขาดีมีความสุข กันอย่างดีอยู่แล้วนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณ นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องดำเนินการเพิ่มเติมเป็นหลักก็คือ การศึกษาเท่าเทียมซึ่งอยู่ในนโยบาย ของ รัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภานะครับก็คือการศึกษาเท่าเทียม เราจะต้องมาเน้นหนักในเรื่องนี้นะครับจริงๆมิติที่ผ่านมาเราก็มีการดำเนินการแล้วครับแต่ตรงนี้จะเป็นจุดโฟกัสหลัก ของเรา ใน ช่วงเวลาต่อไปที่เราต้องช่วยกันนะครับในการทำอย่างไรให้เกิดความเท่าเทียม โดยมิติแรกก็คือเนี่ยในนโยบายก็คือเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับผมคิดว่ามาเติมเต็มได้แล้ว ในส่วนหนึ่งนะครับ anywhere anytime นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผมว่ายังมีอีกหลายๆอย่างที่เราต้องทำกันอย่างไร นะครับไม่ว่า เขาจะอยู่ในระบบนอกระบบ หรือตามอัธยาศัย นะครับทำยังไงให้มีความเท่าเทียมในการที่จะมีโอกาส เข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน แล้วก็มีคุณภาพนะครับในการทำงาน อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นนโยบายของรัฐบาลในการนำก็คือการนำเทคโนโลยี เช่น AI มาช่วยในการจัดการเรียนการสอนนะครับที่รัฐบาลเขียนแล้วก็คือเอา AI มาช่วยในการสอนสองภาษา นะครับก็ฝากเป็นนโยบาย นะครับให้ทุกหน่วยการศึกษาในการดำเนินการนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการโอเคนะครับก็เป็นนโยบายที่ผมจะฝากก็คือเรียนดีมีความสุข โดยนะครับก็ผมก็คงคิดไว้เหมือนเดิมนะครับก็คือ จับมือไว้แล้วไปด้วยกันการจับมือไว้ได้ไปด้วยกัน ก็คือแนวทางของเราที่ดำเนินการนะครับ